พวกเราจะมีความชำนาญไม่เหมือนกันอ่าบางคนวิ่งทางเรียบตลอดวิ่งไปอยุธยาชลบุรีตลอดอยุธยาปราจีนบุรีตลอดทางเรียบไม่มีเขาใช้รถได้เป็นอย่างดีแต่พวกเราอาจจะไปเขาไม่ได้ก็ได้ แต่อีกคนประเภทหนึ่งขับรถเขาตลอดเลยขึ้นเขาลงห้วยอยู่บ่อดินตลอดขึ้นมาวิ่งงานแบบเราอาจจะวิ่งงานแบบเราไม่ได้ก็ได้ จริงๆผมยังมีคนที่สามคนที่สี่อีกนะ <laughs> ผมมีสี่คนขออนุญาตเมาส์ลูกน้องหน่อยนะแต่ไม่เป็นไร ที่ผมบอกว่าขึ้นคนที่เคยขับเขาเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยเขาขับทางเรียบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่สามไงคนขับผมคนที่สามขับบ่อดินอยู่ตลอดครับเฮียเช้าตื่นมาอยู่บ่อดินเลยครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผมขึ้นได้ครับทางชันเขาผมขับได้ครับเขาทำอะไรเขาทำอะไรไม่ได้รู้ไหมครับนักขับท่านนี้ กับงานผม เขาทำอะไรไม่ได้รู้ไหมครับเขาขับรถต่อเนื่องระยะเวลานานไม่ได้ เอาพี่ว่าไหมคนขับรถบ่อดินเป็นไงพี่ขึ้นมาปื๊ดปื๊ดจอดเทดำ ปื๊ดปื๊ดระหว่างรอก็ลงไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยคนพวกนี้เขาจะมี skill อีกแบบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าบางคนที่เป็นคนขับรถขนดินขนอยู่ตามบ่อดินอาจจะมาขับรถงานแบบเราไม่ได้